สวัสดีครับทุกคนวันนี้ อี พี สอง ของ pasitluxstyle in stmoritz นะครับ มากินข้าวเช้ากันนะครับ ที่ร้านอาหารเอ่อ Grand Restaurant Le Saxon นะครับผม ซึ่งอยู่ตั้งอยู่ใน Kempinski นะครับ ก็ห้องอาหารเนี้ยนะครับจะจะจะเสิร์ฟ Breakfast ในสไตล์ของ Kempinski นะครับ ซึ่งจะมี seven Signature Touch นะครับ ซึ่งประกอบไปด้วย Local Specialty นะครับ Pass Around ซึ่งจะเป็นพวกขนมปังต่างๆนะครับ Chocolate Spread ซึ่งเป็น homemade ของทางโรงแรมเองนะครับ Power Shot Hot Chocolate นะครับ Fresh Freshly Squeezed Juice แล้วก็จบด้วย Bircher Muesli นะครับผม ซึ่งก็ร้านอาหารที่เนี่ยก็จะมีนอกจากนี้ด้วยนะครับ ก็เป็นพวกอาหารร้อนแพนเค้กอะไรต่างๆนะครับ แล้วก็ชากาแฟ แล้วก็จะบอกว่าอร่อยมากนะครับ แล้วก็คุณภาพของอาหารเนี่ยดีมากๆเลยนะ ก็คืออิ่มอิ่มพร้อมไปเล่นสกีได้ พร้อมไปทำ activity ต่างๆในวันได้เลยนะครับผม บอกว่าดีมากเลยนะ impress มากๆเลยนะครับ ที่นี่นะครับเขาจะมีตัว cold cut แล้วก็เป็น cheese platter เสิร์ฟตอนเช้าด้วยนะครับ แล้วก็จะมีมุมเด็กนะครับ ซึ่งผมก็แอบกินไป แล้วก็จะมีมุมชานะครับ ซึ่งชานี่พรีเมียมมากเลยนะ ผมก็ชงไปกาหนึ่งนะครับ ก็เสร็จแล้วก็มาจิบชาบนโต๊ะกันนิดนึงนะครับผมอ่าอันนี้เป็นมุมผลไม้นะครับ แล้วก็มุมไข่นะครับ ซึ่งทำได้อร่อยมากเลยนะครับ เชฟเก่งมาก พอตักเสร็จแล้วก็มานั่งกินกันบนโต๊ะนะคะจะว่าวิวสวยมากเลยนะ โอ้ยหิมะตกตอนเช้าด้วยไม่รู้เห็นในวิดีโอหรือเปล่า สำหรับวันนี้แปนก่อนกับ pasitluxstyle ฝากติดตามด้วยนะครับ จะได้พลาดอะไรดีๆที่เซนต์มอริสนะครับ สวัสดีครับ